เออใครก็วิ่งง่ายวิ่งสบายเนาะ
เนาะ อ๋อกินยากไหมเนาะ
วันนี้เรามาเที่ยวจังหวัดไหนนั้นนี่
นามิ
นะอะไรนะ
มินากามิ
นามิกามินามิกามิ
มินามินา
มีนากามิ
มีนากามิ
มินากามิ
จังหวัดกุมมะ จากบ้านก็ประมาณ120โลอะ ประมาณ120โลนะครับ
มีนากามิ
จากซาโดะ นะครับมานากานามิ
มีนากามิ
ประมาณมินากามิ ประมาณ120กิโล
มินากามิ
โอเคมึง
ดูเห็นไหมเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูนะครับ
โอ้สวยฝั่งนู้นสวยอยู่ฝั่ง
เลิศเลิศโอ้ทาง
เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้
ถนนเส้นนี้ไม่มีน้ำไง
ลง YouTube
ใช่ใช่ใช่
เท่าไหร่นะครับ
มันจะแข็งเนาะ
มันแข็ง
ส่วนมากติด TikTok กัน ผมจะถ่าย หิมะให้เพื่อนๆนะครับดูนะครับ ใน YouTube ของผมนะครับ YouTube ของผมก็ผญบอิน
ภาษาไทยเขาเรียกว่า
หมุนติ้วๆแล้ว
เจแปนนะครับ โอเคสวยไหมครับ
ยูเขาว่าฮิกิ
ญี่ปุ่นเขาเรียกยูกินะครับ ภาษาไทยเราเรียกหิมะนะครับ
มา
ญี่ปุ่นก็ยูกินะครับ
โอ้โหเลิศ
เจอ ชิงโงะก็ไฟแดงนะครับชิงโงะไฟแดง
เดินไม่ได้นะ ต้องใส่รองเท้า
อาเมะก็ฝนนะครับ
อะไร
พากันมา5คนนะครับ
หนึ่งเป็นอะไร
ร้อยเที่ยว
เพราะว่า
ร้อยเที่ยว
เมื่อคืนก็ฉลองปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับก็ตื่นสายหน่อย
ยำวุ้นเส้นอร่อยมาก
ตอนแรกว่าจะมาแต่ตี 5นะครับเพราะว่ามันก็ เพลียหน่อยนะครับมันกึบกันไปหน่อยเยอะไปหน่อยนะครับ
2024 มีอะไรมี อะไร
ว่าของเราทำอะไรนะ
ไหน
หิมะเกาะ
หลังคาเต็มเลยอ่ะโอ้โหหลัง้คาเต็มเลย
เห็นไหมเพื่อนๆโอ เห็นไหม
เออรถที่รถคนอยู่พื้นที่นะพื้นที่อาจ
ไม่รู้
เห็นไหม
จะ
โอ้นี่ดูภาษีใช่ไหม
เขาตีหิมะเลยแหละ
<coughs>
อยากถ่ายเอาดิ
ดูเห็นไหม
เขาตีหิมะ
ไปถ่ายอยู่นี่นี่โอ้เขาสีหิมะเห็นไหม
เออ เอาเลย
นะครับ
ไปทาง
สีหิมะ
ขอไทย
ตรงนั้นเขาก็จะมีอยู่ตรงสนามสกี
ขอไทยหิมะ ขอ
ลาน
ถ่ายได้ไหม
บ้านหิมะ
เดี๋ยวขออนุญาต
เขาจอดในยุติมังไง
เปิดไฟฉุกเฉินไหมป๊อกป๊อกแปะมันเป็นไง
ไปเรื่องมาเขาว่าเขาโค้งพอดี
ไปข้างๆจัง
ไปทางไปว่าเราไปแบบ โอ้ยพอเอาแล้วนั่นกว่านะคะ
โอ้เห็นไหม ตรงนี้ก็
ต่อไป
ส่วนนี้เห็นไหม น้ำมันจะพุ่งขึ้นนะครับ น้ำจะพุ่งขึ้น เพราะว่าให้หิมะเกาะ เป็นน้ำแข็งนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เห็นไหม เห็นไหม แล้วเวลา มันจะมี นะครับ เพราะว่าจะดัดแปลงทำ
หวานที่มาครับ
เออทำดีอ่ะดูทำดีจังเลยอ่ะ ทำดีมาก เห็นไหม เออความสามารถของเขาญี่ปุ่นแน่นอนจริงครับ ก็แบบ เออ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ไหนดูไหมเพื่อนๆ เออโอเคอาริกาโต
เอาตอนนี้เราใช้มา
ฮะไปตัวครับ
ก็บาคารา ก็บาคารา
เห็นไหม ญี่ปุ่นมันแน่นอนจริงๆนะเออเห็นไหม
เอาขวดลงขวดลง
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอแล้ว
ให้
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เอาขวดลงนี่
ดูเขากวาดลงเออ
แต่เอา เขาถ่ายวิดีโอคนกวาดหลังคา
ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่
ไม่มีเท่านั้นอยู่
โยตะ
อืม
โทจิกิไม่มีนะ
เออ เออ
เขตเราไม่มีนะนี่
ใช่เออไม่มีแหละกวาดลงมา
อืม
เออ
อ่า
อันนี้เลี้ยงแข็งอะ
อืม มันต้องกวาดลงทุกวันนะนี่
ทุกวันเลย
แต่ข้างบนก็เป็นย้อยลงมา
ก่อนนอนก็
กวาดลงทุกวัน
กวาดออกแล้วค่ะ
นู่นอยู่ข้างบนก็
เป็นน้ำแข็งเลยเนาะ
เป็นน้ำแข็งอ่ะ โอ
กวาดมันก็จะแข็ง
้ ใช่
ตอนนี้มันนิ่มแล้วเนาะกวาดได้
ใช่ใช่นิ่ม
อ๋อ ที่หนูบ้านแถวนี้ค่ะ
อื ม ทรถ้าสำหรับมันทรมานนี่ไม่ไหวแล้วนี่ มันหนาวอ่ะ ไป โอเค
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยว
เขาอะ
นักท่องเที่ยวยูทูบเบอร์
โอ้โอ้ อันนี้ไหม ไม่เห็นรถเลยเนาะ
ยูทูบเบอร์ว้ายนี่ไม่เห็นรถเลย
สุดยอดเลยโอ้โห
โอ้โห
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
โอ้โห
เออ
ไม่เห็นเลย
โอ้ได้จึกจึกละม้วนเลยบัดนี้
โอ้นี่
ไม่กลัวโยกกลัวเยกเลยจิ
ไม่กลัวโยกเลย
ค่ะ
นะ
เออเห็นไหม
ไม่หมุนแล้วไม่หมุน ไม่หมุนคอเอะคอเอะเมื่อกี้
เออไม่หมุนละ รู้ละรู้แล้วรู้แล้ว
จับคอไว้เลย คุณอ่อนแต่แส
จับ เอามือจับข้อทิมดำ
จับคอไว้อ่อนแต่แสมันก็ยัง ต่างตั้งเทีย
เละเละอยู่
แต่แสอยู่หันแล้วทำยังไงทำไง
อืม โอ้โห
มันไม่เคยใช้นมมือใหม่
อืม
มือใหม่มือใหม่
เละเละ
ใช้แล้ว
มันไอซื้อมือไอกันสั่นเนี่ยยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มี
โอ้โห
พอดีก็
เหมือนว่าเดินนะ
ลองยืมเพื่อนนะครับเขาซื้อมาใหม่ให้ลองทำดูถ้าโอเค
น้ำเนาะ
บ้า
ก็จะซื้อ
โอ้โหไหลไปเนี่ย
บ้า บอก
อืมไหลไป
สายไฟก็ยังดีเนาะ
เออ โอ้ยน้ำอีกแล้วออกมาแล้วเนี่ย
ก็เยอะ
เนี่ย
อืม
บ้าเนี่ย
ที่สูงยิ่งเยอะนะ
อืม
อ๋อ
อืม
ต้องเดี๋ยวให้จน
อยู่ได้
นอนแล้ว
มันต้องใช้ยางหิมะ
อ๋อ คุณ โอ้ยเดี๋ยวมองรถแล้วนะวันนะยังไงออกเนี่ย น้ำเนาะ
เอา เอาใกล้จะถึงสัก
ยอดเขาพูด
อย่างก็ร้านสกีใกล้เลย
แล้วเขาเปิดไว้เลย
อีก 16 กิโล
พูดแล้ว
โอ้
เขาเปิดไว้เลยพูดแล้วก็โอ้วันนั้นเนาะ
อีก16 กิโลจะถึงลานสกีนะครับ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ร้านสกีเหรอ
ลาน
พูด
โอ้
สกี
จีแล้วเนาะอ๋อ
<coughs> นกขึ้น
เดี๋ยวตาใช่ใช่ใช่ไหมเนี่ยสุกี้
นกขึ้นสูงไปอีกโอ้โหลาน
โนโน
โอ้สั้นเรียนไม่ได้หรอ
ตรงนี้
ว้
โน
โอ
า
้
ตายเลยพ่อกับโยตัน
โอ้
หัวจิ้วๆเลยเหรอ
มันเลี้ยงมันสั้นแห้งแบบนี้
นั่นแฮะ
อืมเห็นไหม
ต้องคนคล่องคนเก่งอะนะ
ใช่
ต้องคนเก่งๆจริงๆ
ต้องมือโปร
โอ้สั้นแห้งไม่ไหวโน่นโยตันไม่ไหวใช่ไหม
น้ำ แล้วนะเลย
โอ้
เราตายหัวเลย
มันละโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
น้ำ
อืม
ว้ายอันนี้ทันมั้งเนาะ
มันขาด
เออแต่ก็ไปตรงนู้นด้วยเดี๋ยวเนี่ยมันจะไม่ทันเนาะ ต้องก็เปิดไฟกับเขาไป
ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นก็
ว่ามีไอ้แค่อย่างนั้น
4 โมง 8 นาทีนะครับ
ไป กู
อยู่บ้านเราก็ประมาณ
น่ะเลิกเขาเล่นอย่างนั้น
คนไม่ไหวก็นั่งเซลเลย
8 โมง
โอ้นั่งสิ
10 นาทีเหมือนกันนะครับ
ว่าตรงก็เลย
ญี่ปุ่นมันเร็วกว่าเมืองไทย2 ชั่วโมงนะครับเร็วกว่า2 ชั่วโมง
นี่เรามาที่เขานั่งลงมาแล้วค่ะ
เออนั่งมา
มันขึ้นกระเช้าไปเที่ยวอีกโอ้ปีนี้ขึ้นไหมปีนี้ต้องขึ้นนะปี
ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นค่ะ
เนาะ
แต่ต้องเดินลงนะ
รองเท้าก็
โอ้
รอง
ตอน
คืนไฟอยู่ตรงข้างในพอ
ลงก็ได้
รองเท้าก็เปลี่ยนมาละ
ไม่ขึ้นวันนี้สู้สองคนเด้อเจ้า
เนี่ย ไปหาเขามาไอ้
หาทางลงไม่เป็น
คอยจะค่อยรับโทรศัพท์ไปฉุกเฉินบอกให้เขารถมอเตอร์ไซค์ไปรับเด้ เออ
โอ้โห
งามงามงามวันนั้น
อ่า
เนาะ
สวย
กิ่งเล็กกิ่งน้อยก็เกาะหมดเลยเนาะ
แม่น
สวยงามสวยงามจริงๆสวยงามมาก
ก็ต้นดอกไม้เนาะ
เออมันคนละนี่
งาม
คนละเขตบ้านเราเนาะมีต้นไม้แห้งๆแห้งได้หมดเลย
อืม
โอ้
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อืม
น้ำก็เปิดลังลังลัง
เป็นเมืองอยู่ในหุบเขาแล้วเนี่ย
บนยอดเขา
ยอดเขาเลยยอดเขาสุดๆเลยเนาะ
ยอดเขาเนาะ
โอ้
จ้ะ
โอ้ my god
โอ้โอ้มึนมึนวิววิววิว
เคลื่อนได้ฟังขวาน่ะ
ทางด้านขวาเป็นเครื่องติด
ยัง ไปอีกหน่อย
เห็นแล้วแบบเออ
อืม
เห็นได้หน่อยเลย
เริ่มหมื่นนิดๆแล้ว ถนนหมื่นปิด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 หน่อยหน่อยแล้ว
อืม
นิดเดียวอะไร
จะใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มี
ถามว่ามันยางเข้ามานี่
แต่
ไม่มีน้ำ
เรียบร้อยเลยเนาะ
เออ
อืม
มันเกาะน้ำแข็งดีหรอ มันไม่ถึงเป็นน้ำแข็งเนอะ
มีซ้ำนี่สายยาง
แค่มี
เออ
ธรรมดามาบ่ได้ดิ
มันเป็นแค่วุ้นซื่อๆมันเป็นวุ้นอ่ะ
อื ม
อืม
มันเป็นน้ำแข็งมันเป็นวุ้น
นี่ เดี๋ยวตัดจะให้ดูรีบตัวนะ
ไม่อยากธรรมดาว่าอะไร
โอ้ ถลาย
ค่อยๆใจเย็นๆ
นั่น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 
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย
นั่นนั่น
โอ้ถ่ายทอด
็น
เห็นไหม
สดแล้วเพื่อนบ้านมาเพีย
เห็นไหม เห็นไหมมัน
เขากำลังมวนอยู่ข้างหน้าเพีย
ลื่นมันลื่นอ่ะ
ใจเย็นๆ
ฮะ
อืมมันมือ
เออ
พยาบาลเขากำลังรุ่นกันอยู่ข้างหน้าพี่เจ้า
ฮะ เออ ฮะ
ถนนกำลังลื่นเนี่ยมัน
อือ
อืม
ลุ้นข้างหน้าถ่ายข้างหน้าพี่
เหรอ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ถ้าอย่างธรรมดามาก็ได้ค่ะ
เออ โอ้ยางธรรมดามาไม่ได้ละ เพราะว่ามันลื่นเนาะ มันลื่นเห็นไหม
เขาถึงตรวจ รถเนาะ
อืม
อ่า
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
เพื่อความปลอดภัยของ
ว้าจุด
โอ้
ผู้ใช้รถใช้ถนน
เอ้าเหมือนอยู่เมืองนอกเนาะ
เอา <laughs> รุ่นน้ำกันนะ
เหมือน
อันนี้ก็ต่อย
ครับถนนลื่นนะครับตอนนี้ครับ
อันนี้ก็ต่อย
ถนนหมื่นมากลิดแลดลิดแลดเลย
อืม
เราก็เช็คแล้วเขาบอกมันก็โหเลยนะ
อืม เช็คแล้วโอเคแล้ว
เราเช็คอ๋อ เราเช็คมาแล้วเขาเลยเช็คเขาไม่ให้
เขาไม่ขึ้นนะ
บ้านหนามากเลยบ้านงามพัก
อืมสวย
เอาอะแม่เนาะ
สวยสวยสวยป้าดต้นไม้
เออ
อืม
สีขาว
เอาไล่สดอีกรอบเหมือนกันนะ
เออเออเออโอ้ระวัง
อืม
ระวังระวังรถเข้ามาอย่าลองบ่อยนะมัน
รถข้างหน้าเด้อ
เอา
โอ
โอ้
ป้าด
้
โอ้
โอ
ตาย
สุด้ยอดเลย
ตายตาย
เห็นไหมเห็นไหม
บี
เออมันยิ้ม
โอ้พอดีได้
ไอ้คนขับใจเลย
โอ้ได้พอดีเลยติ
พอดีได้พอดีได้วะ
เออมันยิ้มเฉยเลยนะ
เออโชคดีนะคนมีบุญเนี่ย
พอดีได้พอดีแล้ว
ไปอีกแล้วก็ลงมา
โอ้มัน
หนาเลยมันเบรก
สงสัยมันมาพักอยู่เขตแถวนี้เนาะ
เลย อืม
มันพักเขตนี่เออ
มันยิ้มเลยไหม
อืม
เออ
เบรกชะลอก็ช่วย
ไอโยตะถืออย่างนี้
เบรกไหลเลยแหละ
กลัวจะสวนกันเราเขาก็เลยเบรกแรงหน่อย
อืม
มันร่วงใส่มองไม่เห็นเลยข้างหน้า
กลัวมันลื่นนะ
อืม
รุ่นมาขนาดนั้นนะมองไม่เห็น
เอามาอยู่ งามเนาะ
อืม
ป้าดดู ป้าด
อ๋อ พ่ออุโมงค์แล้วเหรอค
เข้าหัวแล้วค่ะ
อืม
ะ
เออจะเข้ามุงก็ปลอดภัยหน่อยอุ่นใจอยู่
คลิปนี้ดูกันให้จบ เพราะว่าหิมะมันสวยซะเหลือเกิน ไหม
ครับ
น่ะเขื่อน
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับ
อ๋อเอ้ย
ตอนนี้ก็เขา
เขื่อนน้ำแข็ง
เพื่อนอันนั้นแข็ง
สู่เส้นทางที่สิไป
มันก็
ไม่ไหว
หา ลานสกีเนาะนะครับค่อนข้างจะขึ้นเขา
แมน
แล้วก็มี
อันนั้นน่ะ
หิมะ
บุญหลายมันแข็งหมด
อยู
พ่อ
แล้ว
่
แข็ง
แข็งแข็งหมดเลย
ตรงถนนนะครับ เมื่อกี้รถกับมือลิ้นแลดลิ้นแลดนะครับ
ต้อง ผจญภัยวันนี้ผจญภัย
ที่นี่ก็จะให้พี่น้องรุ่นไปน้ำพร้อมกันนะฮะ
ลุ้นไปน้ำกัน
รุ่นไปพร้อมกันเลย
แต่ต้องขับระวัง
ใช่คนขับก็ดี
เพราะว่ามันลื่น
แต่ทำอย่างนั้นมันสะเทือนลูกต้องยกใช้มือใช่ใช่ใช่ไม่
มันอันตราย
อย่าเอาใส่กับรถลูก ไม่ได้
ยุตาก็ทำถือให้หน่อย
แต่ถือไว้ลูก
ถือ
ก็ถือนะทางนั้น
ทำงานหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ
โอ้แซงมีคนแซงด้วย
โอ้ยิง
โอ
เออ้ นั่นโมจะถ่าย YouTube มันระวังนะ
ดูสองข้างทางครับบรรยากาศ
เพราะรถเขาใหญ่
เออช้าเกิน
โอ้ขับเร็วไม่ได้
มันลื่น
ช้าปืดแล้วก็
มัน
บัดค่ะ
เพราะว่ารถเขาล้อมันใหญ่เนาะเขาไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆดีที่สุด
มันจะปัดดา
ได้เนาะ
ใจเย็นดีที่สุด
เห็นไหม โอ้
ใจเย็นดีที่สุดนะ
ไม่ช้าไม่ช้า
ทางลื่นนะ เห็นไหมเป็นอย่างนั้นแหละถึงให้ถือ ถนนลื่นลุ้นไปพร้อมกัน นะครับมือวิวสองข้างทาง
อืมจะ
เอื้อ
ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยนะอืม
บัด
อืม มันอยู่ในป่าแล้ว
เราไปเขื่อนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะเขื่อน เอาอยู่ที่จังหวัดกึมมะนะครับอำเภอมินากามิ
ออกมา
อำเภอมีนากามิ
เบื้องภูเขา
จังหวัดกุมมะ เข่ง
เที่ยงกัน
จังหวัด โอ้
ชื่อว่า ฟูจิ วาระดัมเขื่อนชื่อเขื่อนนะ
เออ
เขื่อน
เขื่อน
โอ้ชะลอชะลอชะลอชัว
โอ้
อะไร
ชัวกลัว
มัน
เขาเนี่ย
กลัวกลัว
ไม่เบียดเราเลยนะเนี่ย
อืม
โอ้ขับรถบัส
โอ้
เนาะ
เอา
ไม่ได้เอารถหน่อยเลยวะ
เอาตัวน้อยหลบให้ดี
เขื่อน
เอาหมดใจหน่อย
เอา
เอาไม่ยัง
เอาละเอาละ
มันเป็นเขาหามขึ้นบ่
เอาเขาอ่อยเขาต่อว่า
ขันขามเขาไปไม่ได้นี่แสดงว่าหิมะตกหนักเลยนี่
ไฟแดง ไม่ใช่อันนั้นไฟแดงไฟแดงมันยังไม่
เนี่ย
เขามีไฟแดง
ปล่อยนั่น
เขาเรียก
เอาเลย
ไอ้ห่า
ก่อน
อ๋อ
มันจะไปก่อนไง
มีไฟแดง
อ๋อละอ๋อ
เห็นไหม
ปล่อยไปทีละทาง
เออ
เออดูไฟแดง
โอ้ตกใจหมด
ใช่ นี่ไงที่เห็นไหมไฟแดงอ่ะ
โอ้ย
ไฟแดงที่
ไฟเออ
โอ้ย เชี่ยแข็ง
แสดงว่ามันถนนแคบเนาะ
ใช่ มันต้องเป็นเวลาให้ข้าม
ต้องรีบไปก็รีบจะดูหน่อยสิดูทางเดี๋ยวจะมีเขาจะแดงเขาจะเข้ามาเด้เขียวล่ะ อืม เขาก็จะรีบเข้า
โอ้
จะสวนกันนะ
ทางเลาะเขื่อนครับทางซ้ายจะเป็นเขื่อนเด้เห็นเนาะ เดี๋ยวตัดเขื่อนเด้ซ้าย
ดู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 ขับรถอะคนขับรถช่วยขับด้วยอันนี้มีสมาธิหน่อย
อันนี้เป็นทางเลาะ
คอยย่าน
ขออนุญาตเดี๋ยวดิ
คอยย่านดิเออ
โอ้เป็นเขื่อนเป็นเขื่อน
มึงทางทึ่ง แล้วเจ้าการดินถล่มเนาะ
เป็นเขื่อนเป็นเขื่อน แมน
รูปทรงสีนี่
นี่จะเหล็กกัน
นี่แหละครับภาพผจญภัยพี่น้องมาจญภัยดูภาพสดไปพร้อมกันเลย
ห่างเนาะ
ผจญภัยหิมะ
นะครับ เมืองหิมะนะครับ
เมืองหิมะโอ้
ต้องใส่รถ มาเกตออกได้นี่
ใช่
เกตแล้วก็ให้มันพุ่งออกคือยังเขาเบิ่งมาหันนะ เป็นสันบ่ ลาบเรียบมันนี่เนาะ ถึงขับถึงยัน ให้ในเขาอุโมงค์
เข้าอุโมงค์ละ
ไม่
ถนนญี่ปุ่น ถ้าเขตภูเขาเขตจังหวัดที่ภูเขากันหนาจะประมาณนี้เนาะ
อืม
โอ้สัญญาณไม่ค่อยดีแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวรอถนนแป๊บนึงเนาะ เป็นอุโมงค์ สลับกันกับทาง โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็นเบรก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 
โอ
ค่อยๆ
้
เบรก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 
เลยพอ เออ ค่อยๆใจเย็น
เหมือนรถบัสเดี๋ยวเลยหวบเลย
อืมยอดวัดเท่านั้นน้ำมือไหนเนาะ ในห้องเนาะ
ครับเบรกหน่อย
เขาว่าเป็น
ให้ย้อนหนทางมาไหนเนาะ
เมืองในฝันเนี่ย
ผจญภัยไปพร้อมกันครับพี่น้อง มีความคิดเห็นอย่างไรกับคอมเมนต์มาได้ครับ ตอนนี้ผมขับรถให้ลูกไส้ถือโทรศัพท์ อะไรสดให้พี่น้องได้ ชมบรรยากาศสดๆไปพร้อมกัน
รับชม แมน
แมน
โอ้นั่นเป็นเขื่อน
ทางซ้ายเป็นเขื่อนนะครับเขื่อนมีน้ำ
หิมะละลายลงไปเป็นน้ำก็ไหลลงเขื่อน
มีคนดูอยู่กี่คนลูกตอนนี้ เกิดจาก
อือหือดู โอเค